ไหมจาก Short Clip สำหรับคนที่เพิ่งมาสายและก่อนที่เราจะจบไลฟ์นี้นะคะ Short Clip เขาจะเหมารวมไปจ่ายให้กับเราในแต่ละเดือน แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเราจะได้ทุกคนทุกช่อง เขาจะเหมาจ่ายแบบว่าประเทศเรามีคนดู Short Clip ในหน้าแพทในหน้าเขาเรียกว่าในหน้า feed Short กี่คน feed Short คืออะไร มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาในหน้าช่อง YouTube เราจะเห็น feed Short Clip แบบนี้ อันนี้เรียกว่าหน้า feed Short Clip แบบนี้นะคะ ใครก็ตามที่อัปโหลด Short Clip ตอนนี้และคลิปปังจะถูกดันขึ้นมาตอนนี้ อันนี้เป็นคลิปคนนี้ อันนี้เป็นคลิปเด็ก อันนี้เป็นคลิปป่วย อันนี้เป็นคลิปมีแต่หอยมุก อันนี้เป็นคลิปน้องโบตัวแสบ อันนี้เป็นคลิปวัยรุ่นตัวจริงต้องแบบนี้ ร้านมะม่วงน้ำปลาหวาน เนี่ยนะคะ อันนี้เรียกว่า Short อันนี้เรียกว่า feed Short แล้วใน1เดือนเขาก็จะรวบรวม feed Short ตรงนี้เป็นประเทศไทย มียอดวิวรวมกันทั้งหมดกี่วิวนะคะ และตีออกเป็น 100% แล้ว 100% ตรงนี้มีช่องเรากี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าประเทศไทยเดือนนี้มียอดวิว 1 ล้านวิว 1 ล้านวิว Short Clip ทุกช่องรวมกันนะคะ แล้วเราทำออกไปเราได้ 10% เราก็จะมีส่วนในการได้แบ่งรายได้จาก 45% ที่ YouTube ได้มาให้เรา 10% เข้าใจยากมากทุกคน เข้าใจยากมาก ไม่ต้องไปเข้าใจ <laughs> และใครก็ตามที่ทำ Short Clip แบบทำเล่นๆ ไม่ต้องไปเข้าใจค่ะทุกคน วันเรียกว่าได้ยากมาก ถ้าเราเป็น Short Clip ที่ได้ยอดวิวหลักพันหลักหมื่น เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะได้เงินเลย เพราะตรงนี้เขาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่ทำ Short Clip ทั้งประเทศเรามารวมกันค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รายได้กับคนที่ไปตั้งหน้าตั้งตาทำ Short Clip จริงจัง นั่นแหละได้จริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันเล่าให้ฟังไปแล้วว่า YouTube จะจัดเปอร์เซ็นต์ของคนทำ Short Clip ออกแบบไหน คือ 1 จัดช่องที่มี Short Clip มากที่สุด กับ 2 จัดช่องที่มียอดวิวมากที่สุด เพราะฉะนั้น 2 ช่องนี้จะได้รายได้จากการแบ่ง Short Clip ส่วนช่องเราเป็นช่องหมูหมากาไก่อะทุกคนที่ยอดวิวหลักร้อยหลักพันน่ะไม่เห็นค่ะ แต่จะเห็นหรือไม่เห็นเดี๋ยวมกราเดี๋ยวสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราจะเห็นรายได้จากหน้านี้นะคะ ที่มันจะขึ้นมาในหน้า YT Studio หลังบ้านของเรา สักประมาณ สิ้นเดือน กุมภาพันธ์ค่ะ จะเป็นเดือนแรกที่เราจะเห็น แล้วใครเห็นแล้วส่งมาให้ดูด้วยนะ ใครได้รายได้จาก Shorts บ้าง มีช่องไหนแบบจะตั้งหน้าตั้งตาทำ Shorts บ้าง ส่วนวันเองไม่ทำแล้วนะคะ ทำแค่เดือนมกราคมเพื่อหาความรู้มาบอกทุกคนเท่านั้นเอง พอถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้ารายได้ค่ะ แล้วตรงนี้มันจะแบ่งเป็นรายได้จาก Shorts Clip ให้เราด้วยนะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่หน้าเนื้อหา เสร็จแล้วเราเข้าไปที่หน้า Shorts นะคะ มันจะมีรายได้ เดี๋ยวนะ มันจะมีรายได้ที่แยกให้เราเห็นชัดเจนค่ะว่าเราได้จาก Short Clip เราได้จากคลิปปกติ หรือเราได้จากไลฟ์สดนะคะ ในสิ้นเดือนนี้เราจะเห็นหน้าตาแบบนั้นค่ะว่าเราได้รายได้จาก Short Clip เท่าไหร่นะคะ ส่วนตอนนี้คือรายได้จาก Short Clip มันจะเป็นตัวขีดค่า ขีดเอาไว้นะคะ ขีดค่าแบบว่า ยังไม่มีการประเมินว่าเราจะได้รายได้จาก Short Clip กี่บาท มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ซึ่งมันแตกต่างจากคลิปปกติทุกคน เหมือนตอนต้นคลิปนี้ ใครที่มาดูย้อนหลังแล้วอยากฟังข้อมูลทั้งหมดก็ลองไปย้อนดูนะคะ อย่างคลิปปกติ ยกตัวอย่างคลิปที่ออกอากาศไปเมื่อวาน พอเรากดเข้ามาที่คลิปของเรา เราจะรู้ว่า YouTube จะจ่ายเรากี่บาทนะคะ นั่นก็คือคลิปนี้ YouTube จะจ่ายค่า CPM 1.6 ทุกคนดูนะ วันจะสอนวิธีการคิดว่าเราจะได้เงินกี่บาทจากคลิปแต่ละคลิป